คปภ.แนะธุรกิจประกันภัยควรระมัดระวังการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็ไปเจอข่าวเด็ดมาอีกแล้วนะครับโดยเป็นข่าวจากมติชนออนไลน์ซึ่งเขาได้ออกมาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ได้ออกมาแนะธุรกิจประกันภัยให้ระมัดระวังในการรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งพาดหัวได้ดุมากเลยนะครับบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีปัจจัยเสี่ยงนะครับโดยนายอาภากรปานเลิศผู้ช่วยเลขาธิการสายกำกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคปภ.ได้เปิดเผยว่า จากการเติบโตอย่างต่อเนื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าสำนักงานคปภ.ได้ร่วมมือกับธุรกิจประกันภัยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาโดยเฉพาะภายใต้ชื่อกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าหรือ Battery Electric Vehicle ตามคำสั่งนายทะเบียนที่ สี่สิบเจ็ดทับสองห้าหกหก เรื่องการใช้แบบข้อความและพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าโดยสมาคมประกันวินาศภัยไทยได้จัดการประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติสำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเพื่อให้เกิดมาตรฐานในการปฏิบัติเป็นไปในทางเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันนะครับรถยนต์ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกภาคส่วนยังต้องเรียนรู้ร่วมกันจากข่าวที่ปรากฏในบางประเทศได้พบปัญหาการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากตัวอย่างสถานการณ์ในประเทศเกาหลีใต้ที่ยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มมีการปรับตัวลงในรอบ หก ปีจากปัญหาความกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่เกิดไฟลุกไหม้จำนวนของสถานีชาร์จแบบชาร์จเร็วยังมีจำนวนน้อยและราคาของรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาค่อนข้างสูงหรือในกรณีของประเทศสหรัฐอเมริกาที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายหนึ่งมีการเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้ากว่า สอง ล้านคันเนื่องจากพบว่ามีความบกพร่องเกี่ยวกับระบบช่วยขับอัตโนมัติหรือว่า Autopilot อันนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตแบบ โอ ที เอ ก็ได้นะครับและทางคปภ.นะครับก็แจ้งว่าสาเหตุนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ และจากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นนะครับสำนักงานคปภ.จึงแนะนำให้บริษัทประกันภัยใช้ความระมัดระวังในการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่พิจารณาการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้า โดยกำหนดเบี้ยประกันที่เหมาะสมกับความเสี่ยงภัยที่แท้จริงและการเคลมซึ่งรถยนต์ไฟฟ้ามีข้อปฏิบัติที่แตกต่างจากรถยนต์สันดาปในหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นข้อระวังเกี่ยวกับแบตเตอรี่ระบบสั่งการระบบไฟฟ้ารวมถึงระยะเวลาในการเคลมที่ขณะนี้ยังพบว่ายังมีการใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งในส่วนนี้นะครับอาจะมีเรื่องของค่าขาดโอกาสในการใช้รถด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้นะครับสามารถเรียกได้ขั้นต่ำห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาทต่อวันแต่ว่าการเรียกค่าขาดโอกาสในการใช้รถนะครับเราต้องเป็นฝ่ายถูกด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุรวมถึงการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆนะครับของบริษัททั้งระบบ ไอ ที และผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรองรับการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัททางคปภ.นะครับยังเน้นย้ำถึงการบริหารความเสี่ยงสำหรับการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าโดยหากพบความสุ่มเสี่ยงจากการรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทประกันภัยสำนักงานคปภ.อาจจะกำหนดให้บริษัทที่จะรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องมีการแสดงแผนการบริหารความเสี่ยงเพิ่มเติมตามหลักการที่สำนักงานคปภ.มีกำหนดใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ ที่ให้คุ้มครองความเสี่ยงภัยที่เกิดขึ้นใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยและสำหรับเรื่องเกี่ยวกับระบบประกันภัยของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับก็เพิ่งมีการร่างประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าฉบับใหม่หรือว่าปี สองห้าหกเจ็ด และมีการอนุมัติใช้แล้วนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด นี้โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป คีย์หลักๆที่สังเกตได้นะครับก็จะมีไฮไลท์แรกนั่นก็คือในการรับประกันภัยรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไม่รวมรถยนต์ไฟฟ้าที่ดัดแปลงมาจากรถยนต์สันดาปซึ่งรถยนต์ประเภทนี้นะครับให้บริษัทใช้แบบข้อความและพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์ประกันภัยไฟฟ้าตามแบบที่แนบท้ายส่วนผู้ที่ทำประกันภัยก่อนวันที่ประกันภัยฉบับใหม่มีผลบังคับมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยประวัติดีตามกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เดิมแต่จะไม่เกินลำดับส่วนลดสูงสุดตามที่กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้ากำหนด สำหรับผู้ที่ทำประกันภัยกับรถยนต์ไฟฟ้ากับบริษัทประกันภัยใหม่สามารถคำนวณเบี้ยประกันโดยให้ส่วนลดจากเบี้ยประกันประวัติดีจากบริษัทเดิมได้แต่ไม่เกินส่วนลดสูงสุดตามที่กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้ากำหนดและกรณีที่ผู้เอาประกันภัยได้ทำประกันภัยรถยนต์แบบระบุชื่อของผู้ขับขี่ก่อนวันที่คำสั่งนี้มีผลบังคับ บริษัทอาจจะกำหนดระดับพฤติกรรมการขับขี่เทียบเคียงกับประวัติการขับขี่ตามกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เดิมได้และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับที่หลายๆคนมองว่าไม่เป็นธรรมและมีการปรับแก้แล้วนะครับนั่นก็คือ เกณฑ์ของการประกันและการคุ้มครองแบตเตอรี่จากตัวรถยนต์ ในกรณีที่ส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความเสียหาย จนต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทั้งชุด ซึ่งมีการปรับเกณฑ์ใหม่ดังนี้นะครับ โดยอายุของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานไม่เกิน หนึ่ง ปี จะมีอัตราค่าชดใช้สินไหมทดแทนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ต่อราคาของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าใหม่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกินกว่า หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สอง ปี จะลดลงมาเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สอง ปี แต่ไม่เกิน สาม ปี ลดลงมาเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกินกว่า สาม ปี แต่ไม่เกิน สี่ ปีนะครับ ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สี่ ปี แต่ไม่เกิน ห้า ปี ลดลงมาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเกินกว่า ห้า ปีขึ้นไปนะครับ จะได้รับอัตราการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ต่อราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าใหม่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ยิ่งอายุมากเนี่ยยิ่งลดลงเรื่อยๆนะครับ โดยมีการชดใช้ค่าสินไหมของแบตเตอรี่นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าปรับมาเยอะพอสมควรนะครับ คิดว่าน่าจะคนละครึ่งทางนะครับ ระหว่างทางบริษัทประกันภัยและผู้ออกประกันภัย และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ทางคปภ.ยังได้เพิ่มเอกสารแนบท้ายความคุ้มครองเพิ่มเติมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี ที่ให้ผู้ใช้สามารถเลือกซื้อเพิ่มเติมได้ตามความสมัครใจ อาทิการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ด้วยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ กรณีที่ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเกิน หนึ่ง ปีต้องการซื้อเพิ่มเพื่อความอุ่นใจ หรือการชดใช้ความเสียหายต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล เมื่อเกิดอุบัติเหตุระหว่างชาร์จ และในเกณฑ์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ยังต้องใช้ข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ย้อนหลัง หนึ่ง ปี มาเป็นปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันด้วยนะครับ โดยมีการกำหนดความเสี่ยงระดับ หนึ่งถึงห้า ซึ่งเราจะสามารถระบุชื่อผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง คันนะครับ ได้สูงสุด ห้า คน หากผู้ขับขี่ทุกคนมีประวัติดี จะได้รับส่วนลดจากประวัติการขับขี่ของตัวผู้ขับขี่สูงสุด สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และข้อบังคับทั้งหมดนี้นะครับ จะมีผลบังคับใช้กับบริษัทประกันภัยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป และถ้าหากบริษัทไม่สามารถออกกรมธรรม์ประกันภัยตามคำสั่งนี้ได้นะครับ ก็จะให้ใช้กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์แบบเดิม ซึ่งจะไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวมองว่าอย่างน้อยก็ยังดีกว่าฉบับร่างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้